สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ตรงกับวันที่ สี่ เดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เราจะมาเจาะความรักความสัมพันธ์เกี่ยวกับ ข่าวลือของ คนรักของคุณและมือที่สามว่าความสัมพันธ์ของเขาเป็นอย่างไรนะคะ ส่งมาพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์ เรามาดูซิว่า ป้าข้างบ้าน จะล่ำลือเรื่องราวของคนรักเก่า ของคุณกับมือที่สามว่าอย่างไร ลัคนาราศีที่โดดเด่นยูเรนัสธาตุลมมิถุนตุลกุม เจมีไนน์ราศีมิถุนธาตุลมอควาเรียสราศีกุมธาตุลม พลูโตธาตุลมมิถุนตุลกุมเนปจูนธาตุดินพฤษภกรมกร วิโกราศีกันธาตุดินเอิร์ธธาตุดินพฤษภกรรมกรวอเตอร์ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณมี ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สาม ยี่สิบหก หก สิบเอ็ด ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสี่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เรื่องราวของความสัมพันธ์คุณ รับรู้เรื่องราวของเขาสองคน ว่ายังไงแล้วบ้างนะคะสิ่งที่คุณรู้เป็นเรื่องอะไรเกี่ยวกับเขาสองคน สิ่งที่คุณรับรู้เรื่องราว ของคนรักของคุณกับมือที่สามเป็นอย่างไรบ้าง รู้ไหมเอ่ย เรื่องของการหึงหวงนะคะ คุณรับรู้ถึงเรื่องราวความสัมพันธ์ของการ หึงและหวงเขารักกันอยู่นะคะ มีความรักต่อกันเขาหึงหวงกันมาก และเขาก็มีการแต่งงานแล้วก็ใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน ด้วยการจัดงานแต่งงานของผู้หญิงนะคะ แต่ว่าสำหรับผู้ชายเนี่ย คือเหมือนกับว่า ผู้ชายก็ยังมีความสัมพันธ์ที่แบบเอออาจจะยังอยู่กับคุณอยู่หรือว่าเคยแต่งงานหรือว่าเคยใช้ชีวิตคู่อยู่กับคุณ แต่นะพอไปอยู่กับมือที่สามเนี่ยมือที่สามจัดแจง ในเรื่องของการแต่งงาน นะคะเพื่อที่จะให้ คนรักของคุณไปอยู่กับคุณ ในขณะที่ยังมีคุณอยู่ และ มือที่สามต้องการที่จะ เด็ดขาดจริงจังชัดเจนในความสัมพันธ์นะก็เลยทำอะไรที่มันเหมือนกับว่าคือ ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ทำให้ตัวเองสบายใจนะคะไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ การแสดงออกนะคะในเรื่องของการแต่งงานหรือว่าใช้ชีวิตคู่ นะคะจนทำให้คนรักเก่าของคุณเนี่ย ไม่สามารถกลับมาหาคุณได้ นะคะแล้วก็มือที่สามเนี่ย แสดงออกถึงความเด็ดขาดชัดเจน แสดงออกถึงการที่เป็นเจ้าเข้าเจ้าของคนรักเก่าของคุณ แสดงออกนะคะให้คนรักเก่าของคุณห้าม มีการกลับมาหาคุณอีก นะคะ คุณรับรู้ถึง เรื่องราวของมือที่สามว่ามือที่สามเนี่ยโอ้โห นะค่อนข้างที่จะแบบเรียกว่าจัดแจงนะคะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยคือเหมือนยกตัวเองขึ้นมานะให้เป็น ภรรยาให้เป็นคนที่โดดเด่น ในความสัมพันธ์นี้นะแล้วก็ต้องการที่จะตัดความสัมพันธ์ ระหว่างคนรักเก่าของคุณและคุณออกโดยเด็ดขาดนะคะนี่คือสิ่งที่เขาต้องการเขาทำตามอำเภอใจ โดยที่เขาอาจจะไม่ถาม คนรักเก่าของคุณเลยด้วยซ้ำนะแต่เป็นการมัดมือชก นะก็เลยทำให้คนรักเก่าของคุณคือแบบเรียกว่า โต้เถียงไม่ได้กระดุกกระดิกตัวไม่ได้นะคะก็ได้แต่ยอมรับสภาพ นะกับการที่แบบคือจะเออมือที่สามจะให้แต่งงานก็แต่งมือที่สามจะให้อยู่อย่างนั้นก็อยู่นะคะคือคิดว่ามือที่สาม น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงของเขา นะในบั้นปลายชีวิตนี่คือสิ่งที่เขา ทำให้เหมือนกับว่า มือที่สามเนี่ยเป็นการจัดแจงทุกอย่างแล้วเขาก็ทำตามทุกอย่างนะคะแม้จะรู้ว่า คนรักของคุณนะยังมีคุณอยู่ก็ตามในกรณีที่บางคนบางท่านคือแบบอ่ะยังเป็นภรรยาเป็นสามีกันอยู่ นะแต่มือที่สามเนี่ยก็คือเหมือนกับแย่งเอาไปเลย แล้วก็แสดงออกถึงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ข่าวลือหนาหูเกี่ยวกับ ความรักความสัมพันธ์ของมือที่สามและคนรักเก่าของคุณณตอนนี้เวลานี้ ป้าข้างบ้านไปเล่าเรื่องอะไรของเขาสองคน ผู้คนสังคมบุคคลรอบข้าง ญาติพ่อแม่พี่น้องเพื่อนนะคะ พูดถึงความรักความสัมพันธ์ของมือที่สาม และคนรักเก่าของคุณว่ายังไง The Tower จบกันอย่างรวดเร็วนะคะ ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย นะคะ จบกันในรูปแบบของการที่เอออยู่กันดีๆเนี่ย เห็นไหมสิบเหรียญกลับหัว นะอยู่กันเป็นครอบครัวอยู่ดีๆนะคะ เหมือนกับมีความสุขอยู่ดีๆ นะก็มีใครบางคนไปเริ่มต้นใหม่ซะงั้น คือเหมือนกับว่า อยู่ดีๆก็ไปมีความสัมพันธ์ใหม่ หรือว่าอ่ะ นอนอยู่บ้านอยู่ดีๆนะก็ไปอยู่บ้านอื่น นะเพราะว่ามันมีในเรื่องของ ใครบางคนที่ อาจจะ มีความสัมพันธ์ อื่นเข้ามานะแล้วก็ปฏิเสธ เด็ดขาดชัดเจนนะคะกระทันหันเลย ดังสายฟ้าฟาดเลยป้าข้างบ้านยังตกใจเลยนะว่าเฮ้ย เป็นครอบครัวกันอยู่ดีๆเนี่ยมีลูกมีเต้าด้วยกันเนี่ย โอ้โหนะคะไปเริ่มต้นใหม่ตอนไหนนะไปเจอมือที่สี่มือที่ห้าตอนไหนก่อน ฉันยังไม่เห็นเลย เหมือนรักกันอยู่ดีๆเนี่ยนะทำงานตื่นเช้ามาอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานอยู่ดีๆก็สามดาบขึ้นมาอยู่ดีๆก็นะคะ มี เอ่อการแยกทางนะบอกว่าโอ้ยสามีเจ้าชู้โน่นนี่นั่นนะคะตอนนี้ รู้สึกว่าความสัมพันธ์ไปต่อกันไม่ได้แล้วนะอยู่ดีๆก็มามาเล่าบอกให้ป้าข้างบ้านว่า อุ้ยสามีไปอยู่กับคนอื่นแล้วแหละ ป้าข้างบ้านมาเคาะประตูเรียกนะคะถามว่า อ้าวแล้วสามีไปไหนล่ะ แอบเบลก็เลยบอกว่า เขาเจ้าชู้ป้า เขาไม่อยู่บ้านหรอกเขาไปอยู่บ้านโน่น เมียใหม่เขาโน่น ป้าข้างบ้านตกใจเฮ้ย อะไรวะ อยู่กันมาตั้ง สิบปี อยู่ดีๆ ไปอยู่กับครอบครัวใหม่ซะงั้นเกิดอะไรขึ้นป้าข้างบ้านยังงง นะคะ และ The Emperor พลังงานของคนรักเก่าของคุณซึ่งอาจจะเคยพูด นะคะพูดกับเพื่อนกับสังคมว่าโอ้โหมือที่สามเนี่ย ดีกว่าคนรักเก่าเยอะ ประมาณนี้นะชื่นชมแอปเบล นะว่าเออ ว่าคุณเนี่ยนะคุณเป็นคนรักเก่าใช่ไหม ว่าอยู่กับคุณนะไม่ดีไม่มีความสุขทะเลาะมีปากมีเสียงกันทุกวันเลย นะคะ คือพูดกันไม่รู้เรื่อง เออแล้วก็คือแบบนั่งเป็นเจ้า นั่งเป็นนางพญาอยู่เนี่ยคือแบบไม่มีความสุข นะแต่มาอยู่กับมือที่สามเนี่ยมีความสุขเปรียบเทียบนะคุณกับมือที่สามให้ป้าข้างบ้านฟัง ป้าข้างบ้านยังรู้สึกว่าโอ้สองคนนี้รักกันดีอยู่เลย อยู่ดีๆนะคะเหตุการณ์มันเหมือนมันเปลี่ยนแปลงขึ้น มันกลับกลายเป็นว่าณตอนนี้เวลานี้ แอปเบลกับคนรักของคุณ ความสัมพันธ์นะทะเลาะมีปากมีเสียงกัน ต่างคนต่างไปละ ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลย ไม่ได้เล่าให้ป้าข้างบ้านฟังเลยว่าเออเลิกกันเพราะอะไรทะเลาะกันมีปากมีเสียงกันเพราะอะไร เงียบกริบ อยู่ดีๆก็แบบเออ หายเงียบไปเลยนะเป็นเดือนสองเดือนแล้วก็อยู่ดีๆก็โผล่มาอะไรเงี้ย นะป้าข้างบ้านก็ตกใจอ้าวเพิ่งจะเห็นเนี่ยไปไหนมานะป้าข้างบ้านตะโกนถามไอ้หนุ่มไปไหนมา อ๋อ ไป อยู่โน่นมาละป้า อ้าวอยู่โน่นคืออะไรวะนะคะป้าข้างบ้านก็งง อยู่กับครอบครัวสิป้าอ้าวแล้วนี่ไม่ใช่ครอบครัวหรือไง นะเพราะว่าเหมือนกับ กับแอบเบลเนี่ยเห็นไหมแม้ความสัมพันธ์จะมีในเรื่องของความถูกต้องนะคะมาก่อน แล้วก็เหมือนกับว่าจบความสัมพันธ์กับคุณไปไปอยู่กับแอบเบลเนี่ยกับคุณก็ไม่เคยที่จะ ให้ความยุติธรรมกับคุณเลยนะ คือไปอยู่กับแอบเบลเฉยนะคะแล้วก็ไม่รับผิดชอบอะไรเลย แล้วก็เหมือนกับไม่สนใจคุณด้วย แต่พอเหมือนกับว่า ไลน์แอบเบลออก พฤติกรรมนะการกระทำของแอบเบลออกกลับคิดถึงคุณ แต่กลับมาหาคุณไม่ได้ ก็เลยไปหาใหม่ต่อเลย ไปอยู่ใหม่ต่อนะเพราะว่ารู้สึกว่า อยู่กับแอบเบลน่าเบื่อนะคะในความสัมพันธ์ระหว่างคนรักของคุณกับแอบเบลตอนนี้เวลานี้ก็น่าที่จะมีการที่แบบเหมือนไปไปกลับกลับนะระหว่างมือที่สี่ นะกับแอบเบล นะก็ซึ่งทำให้เหมือนกับว่าแอบเบลก็ยังรออยู่นะคะว่าคนรักเก่าของคุณจะเอายังไง เพราะว่ากับความสัมพันธ์ที่แบบมีมือที่สี่เนี่ย ยังไม่ชัดเจนยังไม่เด็ดขาดอะอยู่ดีๆก็โผล่กลับมาหาแอบเบลนะคะ และ ความสัมพันธ์ของเขาสองคน รู้สึกว่า The World เนี่ยมันเคยดีต่อกันนะมันเคยมีความรู้สึกดีต่อกัน วันดีคืนดี คนรักเก่าของคุณกลับไปมีความสัมพันธ์กับมือที่สี่ นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งแล้วมันก็ต้องมีในเรื่องของ การเรียกร้อง นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทรัพย์สมบัติเงินทองความรับผิดชอบต่างๆนะที่มือที่สี่ต้องการจากคนรักเก่าของคุณแล้วแอปเบลนะคะก็ เหมือนกับ ไม่สามารถที่จะพูดหรือว่าบ่น หรือว่าเรียกร้องบางสิ่งบางอย่างได้เพราะตอนนี้เวลานี้ คือมันต่างคนต่างอยู่นะคะเก้าเหรียญเนี่ยเป็นพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้แต่ก็ยังมีอะไรที่มันผูกพันกันอาจจะเป็นในเรื่องของกฎหมายอาจจะเป็นในเรื่องของการมีบุตรด้วยกันนะหรือว่ามีความรับผิดชอบบางสิ่งบางอย่างหรือว่าคนรักของคุณเนี่ยไปไม่รอดนะกับมือที่สี่มือที่ห้า ก็ยังกลับมาหาแอปเบลอยู่นะก็ยังมีความรักและก็ผูกพันกับแอปเบลอยู่นะคะแต่ก็คือแบบแอปเบลอาจจะไม่ว่าอะไรก็ได้ แต่นะคะแอปเบลก็มีการรอคอยให้คนรักเก่าคุณมาคุยมาเคลียร์ มาตกลงประมาณนี้นะคะเพราะว่าไพ่เป็น The Lover ก็แสดงว่า แอปเบลน่าที่จะมีการที่แบบเหมือน ยืนยันนะว่าตัวเองเนี่ยคือ ถ้ายังรักยังรักคนรักเก่าของคุณอยู่นะคะแล้วก็เหมือนกับว่าไม่อยากจะให้คนรักเก่าของคุณ เหมือนไปมีความสัมพันธ์อื่นอะไรเงี้ยนะคะคนรักเก่าของคุณก็ไปไปกับกับ แอปเบลแสดงออกถึงความรักที่มีต่อคนรักเก่าของคุณมากๆจนทำให้คนรักเก่าของคุณเนี่ยมองว่าแอปเบลเป็นของตุยนะจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ อารมณ์นี้นะก็เลยอยู่ในความสัมพันธ์นะคะรักสามเศร้า มือที่สี่มือที่ห้าเข้ามาพัวพัน ก็ในความสัมพันธ์ตรงนี้ไม่ได้มีความสุข นะคะซึ่งป้าข้างบ้านส่องเห็นว่าอุ้ยแอปเบลมันก็อยู่บ้านแอปเบลก็ทำงานหาเงินเลี้ยงลูกไปส่วนคนรักเก่าของคุณน่ะก็ไปไปกลับกลับ ในความสัมพันธ์ตรงนี้ยังไม่ได้จบยังไม่เลิกกันนะคะยังไปมาหาสู่กันอยู่ ในความสัมพันธ์ที่มีทั้งมือที่สี่มือที่ห้าเข้ามาพัวพัน เพราะคนรักเก่าของคุณ ไม่ยอมรับผิดชอบอะไรเลย และป้าข้างบ้านบอกว่าโอ้เขายังอยู่บ้านหลังเดียวกันอยู่เลย เขายังรักกันอยู่เลยนะในความรู้สึกเนี่ยเหมือนกับว่าแอปเบล น่าที่จะยอมรับได้แหละ ยอมรับในบางส่วนได้นะเหมือนกับว่าคือเรียกร้อง เคยเรียกร้องสถานะ เคยเรียกร้องความชัดเจนความเด็ดขาดจากคนรักเก่าคุณแล้วแต่ไม่เป็นผล เพราะว่าคนรักเก่าคุณเนี่ยคือแบบคุยกันเรื่องนี้ทีใด คุยกันเรื่องมือที่สี่มือที่ห้าทีไรนะคะ คนรักเก่าคุณเนี่ยหายเงียบ นะไม่กลับมาอีกเลยก็เลยทำให้แอปเบลมีความรู้สึกว่าไม่คุยก็ได้นะอยากมาก็มาอยากไปก็ไปอารมณ์นี้ รอจนกว่านะคะรอจนกว่าคนรักเก่าคุณเนี่ยคือจะไปแล้วไปรับ หรือไม่ก็จบกับมือที่สี่มือที่ห้าแล้วมาอยู่ด้วยกัน นะมันก็เลยเกิดเหมือนกับว่าความเป็นครอบครัวมันมีความทุกข์มันมีความเศร้า นะมันรอเวลาที่แบบเออจนกว่าคนรักของคุณเนี่ย จะจบหรือว่าจะเลิกกับมือที่สี่มือที่ห้าโดยเด็ดขาดโดยที่แอปเบลเนี่ย อดทน อดทนรอนะรอมาแสนนาน เพื่อที่จะให้คนรักของคุณเปลี่ยนแปลงนิสัยความเจ้าชู้ เลิกเจ้าชู้เลิกกับมือที่สี่มือที่ห้าเสียทีฉันยังรออยู่นะเออกลับมาอยู่บ้านเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิม นะ เห็นไหมแอบเบลยังรออยู่ รอความเป็นครอบครัว รอ รอความเป็นปึกแผ่น รอความรักความสัมพันธ์ที่กลับมาเริ่มต้นใหม่นะ แอบเบลไม่ไปไหนนะจ๊ะ นะ แล้วก็ The Judgment ก็แสดงว่าสิ่งที่แอบเบลเจอ สถานการณ์เหตุการณ์ที่แอบเบลเจอมันคือวิบากกรรม ที่แอบเบลเคยแย่งชิงคนรักเก่าของคุณไป ไปครอบครอง นะ แล้วก็ทำให้คนรักเก่าของคุณเนี่ยไม่สามารถที่จะกลับมาดูแลคุณได้นะคะ ประมาณที่เหมือนกับว่าคือรู้ทั้งรู้ว่าเขานั้นมีเจ้าของ แต่หัวใจมันเรียกร้องอารมณ์นี้เลยนะคะ คือรู้ทั้งรู้เนี่ยเจ็ดดาบนะคะ แล้วก็เหมือนกับ รอจน ตัวเองเนี่ยสามารถจะครอบครองคนรักเก่าของคุณนะ แล้วก็ทำให้คนรักเก่าของคุณไม่สามารถกลับมาหาคุณได้นะคะ มันก็เลยเป็นวิบากกรรมไง แอบเบลก็เลยถูกมือที่สี่มือที่ห้าแย่งชิงคนรักเก่าของคุณไปในท้ายที่สุด และ มันก็มาถึงเวลา The Wheel of Fortune มันก็ถึงเวลา ที่แอบเบล นะคะ หรือว่าคนรักเก่าคุณก็จะตกอยู่ในสถานการณ์ นะของการที่จะต้องเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งในความสัมพันธ์ นะ อาจจะเป็นเลือกบุคคลก็ได้ เลือกสถานการณ์เหตุการณ์ก็ได้ เพื่อที่จะ เพื่อที่จะมีการที่แบบเหมือนกับเดินไปสู่เป้าหมายในชีวิต เดินไปสู่ความสำเร็จ เดินไปสู่ความสุขของชีวิตนะคะ ตกอยู่ในสถานการณ์เป็นตัวเลือกเป็นทางเลือก นะคะ คือแอปเบลเนี่ยแหละ เออ เป็นตัวเลือกให้กับคนรักของคุณว่า เออ เขาจะเลือกแอปเบลหรือเปล่า หรือว่าเขาจะเลือกมือที่สี่ มือที่ห้า หรือว่านะคะ คนรักเก่าของคุณเนี่ยจะต้องเลือก ระหว่างแอปเบล กับมือที่สี่ มือที่ห้า ว่าใครจะดีกว่ากันเนี่ย มันอยู่ในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่เป็น third party รักสามเศร้านะคะ เออ ในกรณีที่คนรักเก่าของคุณอาจจะไปมีความสัมพันธ์กับคนรู้จักก็ได้ ณ ตอนนี้เวลานี้ แอบเบลก็รอการตัดสินใจจากคนรักเก่าของคุณอยู่ว่าจะชัดเจนยังไง นี่แหละคือนะเรื่องราวเหมือนกับว่ากงกรรมกงเกวียนนะคะ ทำสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้น อะไรที่ไม่ใช่ของของตัวเอง อย่าไปแย่งชิงมาท้ายที่สุดแล้วนะคะ มันก็ไม่สามารถจะครอบครองนะ เพราะว่า อีกคนนึงเนี่ยยังมีนิสัยของความไม่รับผิดชอบ พอเจอปัญหาอะไรหนี นะ เจอปัญหาครอบครัวหนี เจอปัญหาการเงิน ไม่อยากจะรับผิดชอบ หนีไปมีความสัมพันธ์อื่น ไปเสวยสุขนะ ไปมองหาความสุขให้กับตัวเอง ส่วน ส่วนครอบครัวเนี่ยนะ คนรักเนี่ย ภรรยาสามีเนี่ย ไม่ดูแลไม่รับผิดชอบนะ แอบแบลก็เจอเหมือนคุณ เพราะว่าคนรักเก่าของคุณเนี่ย ทิ้งคุณไปแล้วก็ไม่รับผิดชอบ ไม่สนใจใยดีอะไรเลยนะคะ ทำสิ่งใดก็ย่อมได้สิ่งนั้น ส่วนความสัมพันธ์ตรงนี้ก็ยังเป็นไปในรูปแบบของการที่นะ เป็น third party รักสามเศร้า นะก็แอมเบลก็ไม่ได้ไปไหนแอมเบลก็รออยู่นะคะว่าเออเมื่อไหร่จะกลับมาเป็นปึกแผ่นนะคะ ก็ตรงไม่ตรงอย่างไร ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ